สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีค่ะน้องแมม
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านและสวัสดีพี่นัทด้วยนะคะ วันนี้นะคะ เอ็น ดับเบิลยู Real Estate เจ็ดแปด นะคะ ขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะคะ พาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ มาชมที่นาการเกษตร เนื้อที่รวม เจ็ด ไร่ สอง งาน สามสิบสามจุดสอง ตารางวา ซึ่งที่ดินแปลงที่เราขายนะคะ จะมี สองโฉนดด้วยกันโฉนดแปลงนี้นะคะ ถ้าเราเข้ามาจากถนนสุรนารายณ์ที่ดินแปลงนี้เนื้อที่จะอยู่ที่ ห้า ไร่ สาม งาน สามสิบเอ็ดจุดเก้า ตารางวานะคะ เป็นที่นา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ คุณผู้ชมยาวไปจนถึงด้านหลังนู้นนะคะ แล้วเราก็จะมองเห็นมีเพื่อนบ้านเขาปลูกบ้านอยู่ด้านหลังด้วยนะคะ ส่วนอีกแปลงหนึ่งนะคะ ก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลอยู่ฝั่งตรงข้ามเลยนะคะ คุณผู้ชมก็คือแปลงนี้นะคะ สวยมากๆ เนื้อที่ หนึ่ง ไร่ สาม งาน หนึ่งจุดสาม ตารางวา ถ้าสองแปลงนี้จะตั้งอยู่ใกล้กับหมู่บ้านโนนทองนะคะ ตำบลพังเทียม อำเภอพระทองคำ จังหวัดนครราชสีมา ใกล้ถนนสุรนารายณ์ที่เราเข้ามานิดเดียวเองนะคะ คุณผู้ชม และฝั่งนี้นะคะ เขาจะเป็นชุมชนที่แบบหนาแน่นมากๆเลย มีคนขับรถเข้าออกตลอดเวลานะคะ จะมีหมู่บ้านข้างในอีกเพียบเลยค่ะ ส่วนแปลงที่ดินของเราเนี่ยถึงก่อนเลยนะคะ คุณผู้ชมคะ มีถนนลาดยางนะคะ คั่นอยู่ ก็คือทั้งสองแปลงเนี้ยเขาติดถนนลาดยางทั้งสองแปลงเลย เราไม่ได้แบ่งขายนะคะ คือขายทั้งสองโฉนดรวมกัน ที่ดินแปลงนี้จะมีโฉนดคุดแดง นสสี่จพร้อมโอนนะคะ เหมาะกับลูกค้านะคะที่อยากจะมีที่นาการเกษตรนะคะ เอาไว้ปลูกข้าวทำนา หรือจะปรับเป็นที่สวนที่ไร่ก็ได้นะคะ ทำการเกษตรปลูกต้นไม้พืชผักสวนครัวนะคะ คุณผู้ชม ที่ดินแปลงนี้นะคะ เหมาะกับการเป็นเจ้าของอย่างมากเลยนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะพี่นัท
ใช่ครับ
เราขายถูกมาก
ครับผมราคาถูกมากๆนะครับใกล้กับ
ใช่เราขายถูกมากๆเลย
ถนนสุรนารายณ์ด้วยนะครับแล้วก็ใกล้กับ
ใช่ค่ะ
อ่า ที่ว่าการอำเภอพระทองคำด้วย
ใช่จะอยู่ใกล้กับที่ว่าการอำเภอพระทองคำนะคะ ตอนนี้น้องวัว อุ๊ย ใกล้เข้ามาแล้ว พี่นัทน้องวัวต้องเดินผ่านเราแน่ๆเลยนะคะ <laughs> น้องวัวต้องเดินผ่านเราแน่ๆเลย เขากำลังจะกลับบ้านเขาแล้วนะคะ คุณผู้ชมที่สนใจทำเลสวยบรรยากาศดี เหมาะกับการมาใช้ชีวิตยามเกษียณที่โคราชบ้านเองนะคะ ติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์หกสาม แปดสี่หนึ่งสองหนึ่งแปดแปด แอดไลน์ ไอ ดี นะคะ ศูนย์หกสาม แปดสี่หนึ่งสองหนึ่งแปดแปด ติดตามเพจ Facebook ของเรา ชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิด ช่อง YouTube นะคะ ชื่อช่องว่า เอ็น ดับเบิลยู Real Estate เจ็ดแปด นะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณครับน้องแหม่มครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมเรามาถึงณช่วงเวลานี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนด้วยครับสำหรับคลิปนี้ผมและน้องแหม่มต้องขอตัวไปก่อนนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ